ตั้งแต่ทำช่องมายอด donate ยังไม่ถึงครึ่งของยอดนี้เลยครับ ขอขอบพระคุณสำหรับยอด donate สองร้อย บาทด้วยนะครับ พร้อมกับข้อความที่บอกว่าอยากให้นำตูนแนวย้อนยุคพวกกำลังภายในมาพากย์เยอะๆ เอาตูนที่แปลจบแล้วมาก็ได้ครับ ชอบเสียงพากย์มากครับ อยากสนับสนุนเรื่อยๆ ถ้ามีกด sub รายเดือนจะรีบอุดหนุนเลยครับ ขอขอบพระคุณคุณวัสเลสอนมากๆครับ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ
เพศผู้แปลเคล็ดวิชามหาเซียน การประลองครั้งนี้จะจัดขึ้นในเรือสำราญ สนามเรือสำราญพาฉันไปด้วยนะคะบอสเพื่อเกิดอันตราย เธอรู้ทางหรือไง แค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว ฉันจะพาพี่อู๋ชิงไปสถานที่จัดงานอย่างปลอดภัยเอง แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าเธอจะพาเจ้านายฉันไปถูกที่ ไม่ต้องมากังวลแทนคนอื่นหรอกย่า เจ้านาย พี่อู๋ชิง พูดมาเลยค่ะว่าจะพาใครไป
พูดมาเลยค่ะว่าจะพาใครไป
อือหือ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เออ แกล้งตายดีไหมนะ ฉันเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าคุณน้าจะพาเสี่ยวกวางไปรักษา เหมือนจะต้องบินวันนี้แล้วนี่นะ รอผมด้วยลูกพี่ ผมขอไปส่งด้วย ตัดบทกันเฉยเลย พี่อู๋ชิงรอฉันด้วย เอาเร็วหน่อยเร็วหน่อยเคลียร์ถนนให้โล่งก่อนเที่ยงนะเดี๋ยวรถติด ตึกใหญ่ที่ว่าสร้างเป็นปีแต่เราทำลายแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ตึกใหญ่ที่เราทุ่มทุนสร้างไปหลายร้อยล้านเบลีแต่ทำไมเขามาทำลายอย่างนี้ได้ยังไง ลูกชายคนโตของชางกวนหน้าหลาน เฉินเทียนเว่ย ยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งไหตง เฉินป้าเต้า เฉินป้าเต้ารู้จักกับบ้านกับเมืองกับเขาด้วยหรอคะ ฟ้ากำลังจะเปลี่ยนแล้วฉันต้องกลับมาสิ ตั้งแต่ไอ้เด็กนรกจ้านอูชิงกลับมา มันก็ไล่ทำลายตระกูลใหญ่หลายตระกูลอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทุกคนเริ่มอยู่ไม่สุขแล้ว ก็ตรงใจฉันพอดี ใกล้จะถึงการประลองโควต้าแล้ว ฉันต้องขอบใจมันนะที่ช่วยกำจัดขวากหนามไปตั้งเยอะ เชิญป้าเต้า ลูกชายของคุณก็ตายด้วยนะ จิตใจของคุณมีแต่เรื่องธุรกิจหรือไง แล้วเสี่ยซุนอยู่นะ ฉันเป็นคนฆ่าหรือไงล่ะ คุณ อย่าโกรธเลยครับแม่ ผมจะแก้แค้นให้น้องๆแน่ เฮ้อ ใครอยู่ตรงนั้น เออพี่เฉินผมเองเจิ้นตงไง ท่านประธานผู้แห่งเสียนหลงกรุ๊ปมาทำอะไรที่นี่ล่ะครับ พี่เฉินคุณต้องช่วยผมนะจ้านอูชิงมันไม่ใช่คนมันสั่งผมไว้ให้อยู่ที่นี่รอบอกกับคุณว่ามันจะรอคนสกุลเฉินที่งานประลอง ไม่ต้องห่วงฉันต้องไปอยู่แล้วว่าแต่เรื่องที่คุยกันเมื่อกี้คุณได้ยินอะไรบ้าง พี่เฉินวางใจเถอะผมไม่เอาไปบอกใครหรอกจากวันนี้เป็นต้นไปผมจะติดสอยห้อยตามทำงานรับใช้คุณ อ๋อดีดีเยี่ยมเลย เออ ฉันไปมีน้องชายไร้ค่าอย่างแกตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณพ่อกำลังจะกลายเป็นราชาแห่งไหตงอยู่แล้วจะไม่มีใครถือตัวมานับญาติกับคุณพ่อได้ทั้งนั้น ชายหาดหวงจิน ว้าวนี่น่าเหรอหาดหวงจิงที่ขึ้นชื่อที่สุดของไหตงทำไมทางเคอดูดีขนาดนี้ล่ะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยแฮะว่าแต่ ยายหลิวชิงชิงทำไมยังไม่มาอีก ไม่ต้องทำเป็นมองหาหลิวชิงชิงหรอกใครก็ดูออกว่านายตั้งใจแอบดูสาวๆ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่งตัวอะไรของบอสเนี่ยมาชายหาดยังจะใส่สูทอีก กระเป๋าเดินทางของฉันแกเป็นคนจัดไม่ใช่หรือไง เอ้ย ว่าแล้วว่าการดูแลบอสควรจะเป็นหน้าที่ของฉันมากกว่าต่อจากนี้ให้ฉันคอยติดตามใกล้ชิดเลยสิคะบอส ว้าวดูดีทุกสัดส่วน ไปลองหยอกเล่นสักหน่อยไหมพวก แกจะบ้าหรือไงช่วงนี้ไหตงกำลังจัดกิจกรรมชายหาดตอนนี้มีแต่พวกขาใหญ่ทั้งนั้นระวังชีวิตเอาไว้เถอะ จะกลัวอะไรพวกเรามีคนหนุนหลังเหมือนกันนะแถมยังมีประสบการณ์มาแล้วด้วย ถ้าไม่ถามจนแน่ใจก่อนฉันไม่ทำอะไรบุ่มบามหรอก พวกแกคอยดูได้เลย สวัสดีครับคนสวยมาคนเดียวเหรอ ตาบอดหรือไงคะคนรักของฉันก็ยืนอยู่นี่ไง มีเจ้าของแล้วนี่เองโทษทีไอ้น้องชายพวกเราเล่นเซิร์ฟกันอยู่ทางโน้นสนใจร่วมวงไหม ปัญญาอ่อนชัดๆมาชายหาดนั้นใส่ชุดสูทเนี่ย ไม่เป็นไรพวกเรายังมีธุระอื่น ได้สิได้สิ ฮะเอ้ย ไม่ได้เราต้องอยู่รอคนที่นี่ ใหญ่นี่คิดจะสร้างเรื่องอีกแล้ว น่าสนุก แต่แฟนเธอดูระแวดระวังไปหน่อย ต้องลองโยนหินถามทาง รู้เรื่องนั้นหรือเปล่า ช่วงนี้ไหตงกำลังจะจัดงานเลี้ยงกลางทะเลนะ หืม รู้มันก็รู้หรอกนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไงนี่สิ ฮึฮึฉันรู้จักพี่ชายคนหนึ่งที่เข้าไปได้ ถ้าพวกเธอสนใจฉันพาพวกเธอเข้าไปด้วยได้นะ จริงเหรอ พี่คนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา ถ้าเธอเข้าตาเขาล่ะก็ พี่อู๋ชิง ทางนี้ทางนี้ โห ไอหมอนี่มันแมงดานี่หวะ เพจผู้แปลเคล็ดวิชามหาเซียน อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เข้าใจนะ